ที่เดียวไม่ต้องบันทึกได้เลยใช่ไหม
เอาวิดีโอ
ไม่เอาเป็นรูปก่อนก็ได้
จุดที่กูเลยสมุตโต
กดรูปวิดีโออ่ะ กดอัดจบแล้วก็บันทึกกดอัดจบแล้วก็บันทึกอ่ะ
สาธุสาธุสักขีกาเมจารุเปคิริกรัตเถกันทาวิเกวิมาเนทีเปรัตเถจกาเมตโรวนาคหาเนเคหะวันตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสารทวิสเมยคันธาติทันตทันติเกยะมุนิวะจนังสาธุโวเมสุนันตุ สาธุลูกขอราธนาเทพ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินทั้งรู้นามก็ดีไม่รู้นามก็ดีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงธารี นางพระแม่พระธรณีองค์พ่อปู่ฤาษีท108จงมาช่วยเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเมตตามหานิยมเปิดเป็นสิริมงคลพุทธังเปิดธรรมังเปิดอันตรายายังเปิดฟ้าเปิดดินเปิดพระอินทร์พระพรหมเปิดพระยมพระการเปิดเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่เปิดด้วยนะโมพุทธายะสิทธิพรหมาสิทธินารายณ์สิทธิพิฆเนศสิทธิเวสสุวรรณประสิทธิเม เออไปกลางแจ้ง นะ
เอาแล้วค่ะ เออ พี่อยู่บ้านทำพิธีอยู่ อยู่บ้านทำพิธีอยู่ เดี๋ยวโทรไป ค่ะค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิอริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิราโภนิรัมตรังสัพพกัมมังประสิทธิเม สาธุ ukāsa ข้าพเจ้าขอนมัสการคุณพระพุทธคุณัง คุณพระธรรมคุณัง คุณพระสังฆคุณัง คุณพระศรีอริยเมตไตรแก้วและสมณาจารย์ เดชะบรมโพธิสมภารอยู่เหนือเศียรเกล้า ข้าพเจ้าผู้จัดตั้งนมัสการเชิญพระพุทธองค์ทรงประสูติพระธรรมพระวินัย พระอภิธรรมกรรมฐาน พระธรรมมูลทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ จบทั้งพระปิฎกกัณฑ์ไตร พระเตรมีใบ พระมหาชนก พระโพธิ์ศพ พระโพธิสัตว์ พระฤาษีหิง พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ จตุโลกบาล พระโมคคัลลายาน พระสารีบุตร พระพุทธกุศสันโธ พระโคดมนาดมโน พระกัสสโปพุทโธ พระศรีสักยมุนีโคดม พุทโธบรรทม พระนรอดยอดพระตัณหัง อรหันตังสุวรรณสาม บัณฑิตาพระแท่นศิลา พระมหามุนีนรถ พระศาสดาพระยาธรรมาธิราช พระศรีอริยไมตรี พระมหาฤาษีทั้ง 80,000 พระองค์อันเที่ยวจงกรมภาวนาอยู่ในป่าหิมพานต์ พระจันทัน พระจันทกุมาร พระประธาน พระดาบสฤาษี ทั้ง 80,000 พระองค์อันนั่งจงกรมในอยู่ถ้ำคูหา พระสวรรค์ พระนิพพจันทร์ พระไตรนาคม พระบรรทม พระโกฏัญญาณ พระสุวรรณเสน พระสุเมรุราช พระธาตุจุฬามณี พระศรีมหาโพธิ์ พระหัตถ์ พระโอษฐ์ พระฤทัย พระไตรปิฎก พระปัจเจกท้าวสิริสุทโธ นางสิริมหามายา พุทธมารดา พระองค์ทรงนำกรชื่อ พระศรีนถาชาติ เป็นสุภรุปฉันชนู พระเสาร์ พระราหู สมุทรทั้งห้า ทั้งแผ่นฟ้า ทั้งสาธุดล ทั้งพระพราอานนท์ พระนางเมขลา วิยาภารี บันทรพี อินทรชิต สุขีพ กุมภัณฑ์ กุมภวัน พระรักษ์ พระราม พระหนุมาน พระรามสูร พระฤาษี สุริยักษา พญานาค พญาครุฑ พระชมพูทีเป หิมวันตัง พระพุทธเทวดาอยู่ในชั้นฟ้าจตุมหาราชิกาสวรรค์ เทพยุดาอยู่ในชั้นฟ้าดาวดึงส์สวรรค์ เทพยุดาอยู่ในชั้นฟ้าปรณีสวรรค์ เทพยุดาอยู่ในชั้นฟ้าอัครโลกามหาสวรรค์ พระตัณหัง นวิตุมันดาวาสุรี ครุฑ กินนร กินรี การเวก ปักษามหากุมภัณฑ์ อนันยักษามหาปิยราช พระโคสุราช พระสารีริกธาตุ พระเพลิงอันรุ่งเรืองรัศมี พระรัตนตรัยแก้วและสมณาจารย์ ทั้งพระรัตนญาณบารมี ติงสา นะโมพุทธายะ ธัมโมพุทธายะ สังโฆพุทธายะ พุทธัง จเวตาติง ลูกขออาราธนา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าแม่เจ้าพ่อ เจ้าป่าเจ้าเขา นางไม้นางตะเคียน นางตานีทั้งหลาย องค์พ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ทั้งรู้นามก็ดี ไม่รู้นามก็ดี ทั้งพระภูมิเจ้าที่ จงมาอยู่ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลนี้ จงช่วยเปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเมตตามหานิยม ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทั้งหลายจะมาขออาศัยอยู่ ขอเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางจงช่วยเปิดทาง เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาด้วย นะโมพุทธายะ พุทธัง วะอุชะนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิอาราภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเปมนุสสานัง หิทิโย ปุริโสจิตตัง พันธัง เอหิมานิมมา ลึลือลือชานัง มหาลือชานัง พุทธัง พะหุชะนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิอาราภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเปมนุสสานัง หิทิโย ปุริโสจิตตัง พันธัง เอหิมานิมามา ลึลือลึลือ นะคือพระกุกุสันโธ โมคือพระโคนาดม พุคือพระกัสสปะ ทาคือสมณะโคดม ยะคือศรีอริยไมตรี ด้วยเดชะบารมีพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงมาเปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเมตตามหานิยม กันคุณผีคุณไสยคุณคน ใครคิดดีกับมึงขอให้มันเจริญรุ่งเรือง ใครคิดไม่ดีกับมึงขอให้มันมีอันเป็นไป ด้วยอำนาจอิทธิฤทธิเหยียบเป่งของเบ่งนึมือพุทธปฏิรูปังกันหะเนหะ ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมานมุตตโม ปิโยนาคสุปันนานังปีนิทริยังนะมามิหังปิโยเทวมนุสสนังปิโยพรหมานมุตตโมปิโยนาคสุปันนานัง ปีนิทริยังนะมามิหังปิโยเทวมนุสสนังปิโยพรหมานมุตตโมปิโยนาคสุปันนานังปิริยังนะมามิหังอัคระมะเรโสโสมาเรมามานะคบอยู่หัวนะจบไปดามาปิตวานทั้งเก้าสังวิทาปุกะยะปะนะมะอุทังอัตโถโถอุทังอัตติตภาวะเห นะเยปรังยุเตนำพระเบียนชนะกระต้นไปสู่อัคระหุนปายในสาธารณะที่ควรปฏิสนธิกันเป ปัจจโมโหติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุอิโสตังพุทธปีติพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดอันตรายยังเปิดฟ้าเปิดดินเปิดพระอินทร์พระพรหมเปิดพยมพระการเปิดเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่เปิดด้วยนะโมพุทธายะสิทธิพรหมาสิทธินารายณ์สิทธิพิฆเนศสิทธิเวสสุวรรณโคมพระภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วหรือยังอยู่กันหะเนหะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะอิติปิโสพุทโธโลเกมิถิยาโนนามะกิติวิลิจัมปินะโมพุทธายะ ลึลือลึลือลึลือโอมนางพระแม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วหรือยังอยู่กันหะเนหะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ
ติงต่องเข้ามานะ
มา
ไปไลฟ์สดด้วย
มึงไปติดสินบนใครไว้ ไปบนอะไรที่ไหนไว้
ใช่
ได้บนไว้ไหม
วัด วัด วัดอะไรนะ วัดไอ้หงทองวัดหงทองอ่ะ
ไปแก้ซะ
กุมารไอ้กุมารอ่ะ ไอ้เจดีย์ไข่อ่ะ
เออไปแก้ซะ มากน้อยแค่ไหนก็ไปแก้ซะเขาถามแล้วเนี่ย
ก็มีวัดหลวงพ่อโสธรนี่คือบ้านแล้ววัดไข่อยู่ไหน
พนมไว้ ว่าตามเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะมหัง
ยะมหัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
อิมินาสการเรนตัง
อิมินา สักกาเรนะตัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ยะมหัง
ยะมหัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
อิมินา สักกาเรนะตัง
อิมินา สักกาเรนะตัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าขออาราธนา
ข้าพเจ้าขออาราธนา
เจ้าที่
เจ้าที่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งเทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน
ทั้งเทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน
ทั้งรู้นามก็ดี ไม่รู้นามก็ดี
ทั้งรู้นามก็ดี ไม่รู้นามก็ดี
ทั้งพ่อปู่ฤาษี
ทั้งพ่อปู่ฤาษี
ที่อยู่ในกายข้าพเจ้าก็ดี
ที่อยู่ในกายข้าพเจ้าก็ดี
ทั้งครูเทพ
ทั้งครูเทพ
ที่ลูกกราบไหว้เคารพบูชาก็ดี
ที่ลูกกราบไหว้เคารพบูชาก็ดี
ที่เป็นฝ่ายกุศลกรรม
ที่เป็นฝ่ายกุศลกรรม
ทั้งองค์กุมาร
ทั้งองค์กุมาร
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกได้บนบานศาลกล่าว
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกได้บนบานศาลกล่าว
หรือลูกได้ขออะไรทั้งสิ้น
หรือลูกได้ขออะไรทั้งสิ้น
ขอนิมนต์อัญเชิญ
ขอนิมนต์อัญเชิญ
ทุกท่านทุกพระองค์
ทุกท่านทุกพระองค์
มาอยู่ในสถานที่อันเป็นมงคลนี้
มาอยู่ในสถานที่อันเป็นมงคลนี้
รับของสักการะบูชา
รับของสักการะบูชา
เพื่อเป็นการ
เพื่อเป็นการ
ฉลอง
ฉลอง
มอบให้
มอบให้
เทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขาดหรือเกินไปบ้าง
ขาดหรือเกินไปบ้าง
อย่าได้ส่างซึ่งเมตตา
อย่าได้ส่างซึ่งเมตตา
ผิดพลาดประการใด
ผิดพลาดประการใด
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ขอประทานพร
ขอประทานพร
ให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ร่มเย็น
ร่มเย็น
เงินทองไหลมา
เงินทองไหลมา
โชคลาภบังเกิด
โชคลาภบังเกิด
คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนา
คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนา
อย่าได้มีมารร้ายมาก้ำก่ายตัวข้าพเจ้าและครอบครัว
อย่าได้มีมารร้ายมาก้ำก่ายตัวข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอพรอันประเสริฐนี้
ขอพรอันประเสริฐนี้
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
รับเครื่องสักการะบูชาแล้ว
สักการะบูชาแล้ว
จงประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
จงประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ปักตามของไหว้ สาธุ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namassitavā isīdati lokanāthaṃ anuttaraṃ siddhikammaṃ sātaraṃ vandāmi taṃ. Iti siddhi vessati kiccā siddhi kammaṃ siddhi kāya tathāgato siddhi tejo jayo niccaṃ siddhi lābho nirantaraṃ sabbakammaṃ pasiddhi me. Taṃ me kasiko maṃ sureso apanāpasu supi athasiti kuvi sive kuko khaggo namāmihaṃ. Taṃ me kasiko maṃ sureso apanāpasu supi athasiti kuvi sive kuko khaggo namāmihaṃ. เงินไหลนองทองไหลมา นะชาลิติ ปิโย เทวมนุสสานัง ปิโย พรหมานมุตตโม ปิโย นาคสุปันนานัง ปินิทยัง namāmihaṃ. Yo doso mohacittena ācariyasmiṃ pakato mayā khamakha me Kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassanti. Atītaṃ dosaṃ paṭipannaṃ dosaṃ anāgataṃ dosaṃ kāyakariyākammaṃ vacīkammaṃ sabbavatthu vandā dosaṃ anusesa dosaṃ bhante khamāmi. ขอขมาลาโทษต่อเทวดาครูบาอาจารย์ ผิดพลาดประการใดขาดหรือเกินไปมั่ง อย่าได้สั่งซึ่งเมตตากรุณารับเครื่องสักการะบูชาแล้วประทานพรให้บังเกิด ให้ลูกศิษย์ลูกหาร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมา นะชาลีติ Namo buddhāya buddhaṃ pabuddhanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ hi tiyo puriso cittaṃ gandhaṃ ehi māni mama. เงินไหลมาทองไหลมา นะชาลีติ Namo buddhāya yathā buddhamona. Saṃvidhā pukkayappā ma a u asaṃvissaro bu sa bu pa i sarvasu ehi paṭhavī brahmā ehi āpo indā ehi tejo nārāya ehi vāyo issarā na i bheja khong laṃ sugato bhagavā. Moti buddhasaṃ sugato bhagavā dāso ma a u sugato bhagavā ya bha u ma a u a ma a u na ma pha tha ca bha kā sa. Na ma a u saṃvissaro bu sa bu pa i sarvasu mia mia pia te te ciṃ daroi daroi taṃ ciat daroi taṃ thram daroi taṃ khlaṃ sārikā ลิ้นทอง องค์เนี้ย สังทเวียปิยังเมียเมีย พุทธังมารวมกัน ธัมมังมารวมกัน สังฆังมารวมกัน ปิยังเมียเมีย นะรักโมหลงนะงงโมงวยบุคคลทั้งหลาย หลงมึงด้วย Namo buddhāya นะอ่อนใจรักโมซักเข้ามากอดพุทธยอดเสน่หาทาร่ำให้มาหามึง เงินไหลมาทองไหลมา นะชาลีติ Namo buddhāya ขออาราธนาเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายขาดหรือเกินไปมั่งอย่าได้สั่ง ซึ่งเมตตามานิมามา โอม ฤลือลือชานัง มหาลือชานัง Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsā nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthake sedo medo assu vasā khepo siṅghāṇikā muttaṃ karo rucisambhavo จงมาบังเกิดเป็นอาการ 32 ของครูทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เชิญมา รู้นามก็ดีไม่รู้นามก็ดี ขออัญเชิญมาอยู่ในชุมนุมประชุมกันในสถานที่อันเป็นมงคล นี่คือสวรรค์บนดินที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้นให้แก่ท่านทั้งหลาย จงมารับเครื่องสักการะบูชาขาดหรือเกินไปมั่งอย่าได้สั่งซึ่งเมตตา มานิมามาจงปกปักรักษาเปิดเงินเปิดทองเปิดเมตตามหานิยม เปิดผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเงินทองไหลมา นะชาลีติ โชคลาภบังเกิด อาราธนาพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงภารีนางพระแม่พระธรณี จงมาอยู่ในสถานที่อันเป็นมงคลนี้ อยู่แห่งหนตำบลใด มานิมามามะมามีมานำเงินนำทอง มานิมามามะมามีมามาความร่ำรวย มานิมามามะมามีมางามานิมามามะมามีมาเงินมากับคน คนมากับเงิน มานิมามาละลือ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  เอาธูปมาเก้าดอก เก้าดอกสี่ครั้งนะ พระภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วหรือยังอยู่แห่งหนตำบลใดนี้สถานที่อันเป็นมงคลนี้ขอท่านทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นฝ่ายกุศลกรรมจงช่วยเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเมตตามหานิยมให้แก่ลูกศิษย์ ลูกหา ประทานความร่ำรวยให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา มามามาเมธรณีนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ เอามาอีก มะมามีมาเงินไหลมาทองไหลมานะชาลิติ นะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดอันตรายายัง เปิดฟ้าเปิดดินเปิดพระอินทร์พระพรหมเปิดพระยมพระการเปิดเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ เปิดด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะลึกลือลึกลือ จุดรอเลย ภูมิพระภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ยอยู่ที่นี้จงปกปักรักษาขอบสังเสมานี้คือสวรรค์บนนี้แก่ท่านทั้งหลาย ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ผู้ที่อยู่อาศัยให้เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมานะชาลิตินะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ จุดอีกอันนึงแล้วตามหลังเข้ามา
เข้าไปบ้าน
ติดหนึ่ง
ไม่ติด จุดที่บอก ที่ขันธสีมานี้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าอยู่เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย จงปกปักรักษานะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ อย่าได้มีหมู่มารมาก้ำก่ายพุทธังจักราวรังธรรมังจักราวรังสังฆังจักราวรังขันธสีมาทั้งสี่มุมนี้ คือที่อยู่อาศัยของลูกศิษย์ลูกหาของผู้ที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขา จงมาปกปักรักษาจงมาเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเมตตามหานิยมเงินทองไหลมาหวานเงินเข้ามา เงินทองไหลมานะชาลีตินะโมพุทธายะวางข้างหน้าเลยวางเข้ามาบ้างเลย
วางตรงไหน วางของมากหรือต้องไปเริ่มต้น
นะชาลีตินะโมพุทธายะ
ไม่ใช่ประตูบ้าน
เข้ามา ชาลีตินะโมมึงอย่าหันหลังเลย นะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะเงินไหลมาทองไหลมานะชาลีติ มานิมามามะมามีมาเงินมามานิมามามะมามีมามาด้วยนะโมพุทธายะ นึกมือนึกมือนึกมือ องค์พระภูมิทั้งหลาย จงมาบังเกิดในสถานที่อันเป็นมงคลจงมาบังเกิดพุทธังจักราวลังธัมมังจักราวลังสังฆังจักราวลัง เงินทองไหลมา มะมามีมา ตั้งให้ดีคุณอ้วนเอ้ย ถ้าจะขึ้นไปเจิมตรงนั้น ตั้งเห็น ไม่ร่วงนะ ฮะ
ไป
เอามือออกก่อนลูก นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะมะอะอุ อุอะมะอะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด อันตรายายัง เปิดฟ้าเปิดดิน เปิดพระอินทร์พระพรหม เปิดพระยมพระการ เปิดเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่ เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เงินมาทองมา ความร่ำรวยจงบังเกิด สิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิตาริยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิราโภนิรัมตรัง สัพพะกัมมังประสิทธิเม ชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิร่ำรวยเงินทอง สาธุ สาธุ Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsā nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthake sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā muttaṃ kāro hoti sambhavo เครือการ 32 ของลูกศิษย์ลูกหาผู้อยู่อาศัยนี้ ขออาราธนาทวยเทพทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อันมีองค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ทั้งคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย จงมาบังเกิดเป็นสวรรค์วิมานแห่งเทพเทวา จงบังเกิดแต่ความสุขความเจริญ เงินทองเพิ่มพูน เงินทองไหลมา Na jālīti namo buddhāya buddhaṃ papucchanaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi alābhaṃ ehi mettā ชมพูทีเป manussānaṃ hi thiyo puriso cittaṃ gandhaṃ ehi māni mama มะมามีมา เงินไหลมาทองไหลมา Na jālīti namo buddhāya. Ehi paṭhavī brahmā ehi āpo indā ehi tejo nārāya ehi vāyo issarā na i bhejaphuṃ arahaṃ sugato bhagavā moti buddhasaṃ arahaṃ sugato bhagavā dāso ma a u arahaṃ sugato bhagavā ya bha u ma a u a ma a u na ma bha tha ca bha ka sa na ma a u asaṃ issaro bhussa bhutha isvāsu ma a hu na ma na a no ko na ka ko o no a na a ka aṃ u hi a mi ma hi sutaṃ su na buddhaṃ su a na a na ขอให้จงบังเกิดโมเปิดให้แจ้งประจักษ์ ยะในกาลบัดนี้ Ikaviti buddho namo buddhāya yathā buddhamo na. Nāmanaṃ samaso yutthato yutthatha แห่งนามะทั้งหลาย พระอาจารยะบึงไว้หมาย ชินะเมตตามหานิยมเงินทองกันคุณผีคุณไสยคุณคน Na kāro hoti sambhavo จงมาบังเกิดเป็นนะ มะคือบิดามารดา ยะคือครูอุปัชฌาย์อาจารย์ อะคือพระอรหังสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์อันทรงนำกรชื่อพระกกุสันโธ พระโคนาดม พระกัสสปะ พระสมณโคดม พระศรีอริยไมตรี ด้วยเดชะบารมี พุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงมาเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเมตตามหานิยมกันคุณผีคุณไสยคุณคน ด้วยนะโมพุทธายะ โอมปลุกปลุกสารพัด กูจะปลุก กูจะปลุกพระภูมิเจ้าที่ กูจะปลุกเจ้ากรุงพาลี กูจะปลุกพระนางพระแม่พระธรณี กูจะปลุกดาบสฤาษีสี่พระองค์ เธอจะให้กูปลุกมนต์คาถาทั้ง 108 พระคัมภีร์ กูจะปลุกดาบสฤาษีกรายโกฏ เธอจะปลุกระบายมายา กูจะปลุกเทวดาและอินทร์พรหม กูจะปลุกพระยมและพระกาฬ กูจะปลุกท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ กูจะปลุกทั้งพระพุทธคิเนศ กูจะปลุกทั้งพระพุทธคินาย กูจะปลุกทั้งนางอุมาคาวาวดี กูจะปลุกทั้งมาตุลีมีฤทธิ์ห้าวหาญ กูจะปลุกทั้งพญาหนุมาน กูจะปลุกได้ทุกท่วงทุกประการ กูจะปลุกเหล็กไหลและทองแดงด้วยศาสตราอาคม โอมสิทธิฤทธิ์กูจะปลุกแหลมปลุกหอกปลุกดาบปลุกถังธนูและกำสาบและมีดพลากูจะปลุกไม้ตำตาพระขันชัยเมืองศรีกูจะปลุกลูกประคำให้เป็นพระคาวาวดีกูจะปลุกทวยเทพและฤาษีทุกตนให้ตื่นขึ้นมาในสถานที่อันเป็นมงคลเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเมตตามหานิยมกันคุณผีคุณไสยคุณคนบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงเป็นเจ้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจงอยู่เหนือเศียรเก้าเศียรผมนะโมพุทธายะ ให้กูลงเลยดีนะ ขาสั่นดิไม่ใช่ไม่กลัวนะ อ่ะถือ เปิดมันเปิดสังคังเปิดอันตรายยังเปิดฟ้าเปิดดินเปิดพระอินทร์พระพรหมเปิดพระยมพระกาฬเปิดเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ โอมปลุกปลุกสารพัดกูจะปลุกกูจะปลุกลุงนนพญายันพญายันปลุกเนื้อปลุกหนังปลุกถังมังสัง ปลุกหันกระดูกปลุกกันปีนาเลือดเหลือขึ้นมาปลุกนามอักขระ ปูอะพะพังจะจะจะคณะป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 ะพะกะอะกะอังกูจะสูบให้โลจินมั่วสุมประชนกันเป็นกำแพงแก้วขอท่านเชิญพระธรรมที่หนึ่งขึ้นมานะมะนะอะนอกอนะกะกออนอะนะอะกะอังเกนิอะนิมหิสุตัง สุนะพุทธังสุอะนะอะนะขอให้จงบังเกิดโมเปิดให้แจ้งประจักษ์ยะในการบัดนี้ อิกะวิติพุทโธนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ เรียบร้อย